สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆหนึ่งคันนะครับห้าประตูแฮชแบ็กนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับกับ Nissan Pulsar นะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์คันนี้ใช้งานได้สบายเลยครับสวยๆเลยห้าประตูนะครับจัดทรงใส่ล้อมางามๆนะครับแม็กใหม่ยางใหม่สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับคันนี้สวยๆดำดุแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับผ่อนได้หกปีมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยใครกำลังหารถใช้งานนะครับได้สวยๆสภาพดีๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถพร้อมขับพร้อมขายนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้มีแอร์หลังด้วยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสภาพงามมากๆนะครับนี่เลยครับภายในเป็นโทนดำนะครับสวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับสปอร์ตแน่นอนชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับใครชอบนะครับรีบตัดสินใจนะครับนานๆจะมีมานะครับสำหรับสีนี้รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีแอร์แถวสองแอร์ด้านหลังนะครับเย็นทั่วถึงสะดวกสบายชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสภาพภายในดูแลดีครับคันนี้สวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจหรือเปล่าลองพิจารณานะครับอยู่บ้านใกล้นะครับมีนบุรีมาชมเช็คทดลองขับนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางนะครับเราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่เลยครับมีแอร์ด้านหลังนะครับรถสภาพดีมากๆนะครับถ้าท่านชอบและกำลังหานะครับตัวนี้เป็นทางเลือกกับสมาชิกเลยครับไม่เคยชนนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเช็คชมดูรถทดลองขับตัดสินใจได้อย่างแน่นอนเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับสภาพดีมากๆอันใหม่แท้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเกียร์ออโต้นะครับแอร์ก็เป็นระบบออโต้นะครับมีแถวที่สองด้วยนะครับโดยรวมรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับรีบโทรรีบตัดสินใจนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับนิสสันนะครับปี สองพันสิบสามนะครับราคาไม่ถึง สองแสน ได้ห้าประตูสวยๆเลยนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจอะไรมีทั้งอู่ในอู่นอกนะครับรุ่นนี้ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับรถคัดเช็คเรียบร้อยดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดและเช็คให้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังรถสวยครับรายงานตรงไม่มีหมกเม็ดแต่อย่างใดมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวของท่านเองนะครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณเครดิตดีออกรถศูนย์บาทมีบริการจัดส่งทั่วไทยรับรองว่าได้รถทุกพื้นที่แน่นอนนะครับเครดิตจากช่อง YouTube นะครับเปิดช่องมาแล้วหกปีนะครับไม่มีโมกแน่นอนครับรายงานตรงแจ้งชัดส่งถึงที่ครับ